ผมจะไปปฏิบัติงานที่ไหน และจะเข้าไปในหาดใหญ่ ปรากฏว่าโรงแรมบอกว่าไฟ ตัดทุก3 ชั่วโมง น้ำบางทีก็ไม่มีโดนตัด แต่โรงแรมออร่าบอกว่าให้เรามาพักที่นี่ได้เลยพิเศษ ดูแลแม้กระทั่งอาหารตอนเช้า ดูแล อาหารเข้าไปทุกเช้าวันละ200-300 กล่อง นี่ทำฟรีนะครับไม่ได้อะไรเลย แล้วทุกครั้งเนี่ย ที่คนอื่นมาเนี่ยห้อง 1,500 2,000 ที่เรา500 บาท ขอเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เสื้อผ้าที่พวกเราเปียกเนี่ย แต่ละวันบอกให้ออกมากองไว้เลย มัดถุงไว้ มัดถุงไว้เขาซักให้ฟรีทุกอย่างบริการดีมากนะฮะโรงแรมออร่า นะครับวันนี้ต้องชื่นชมแล้วขอบคุณเจ้าของโรงแรมจริงๆนะครับ แม้แต่ข้าวเย็นแล้วกลับมาบอกคุณบินบอกคุณน้องเลยนะที่โรงแรมทำข้าวเอาไว้ให้พิเศษ เนี่ย คือเราพอเรารู้ว่าปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปกินข้าวกล่องละอ่ะเรากลับมาทานที่โรงแรม เป็นอะไรที่บริการแล้วก็ดูแล พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆเนี้ยใครอยากจะทานอะไรก็เข้ามาโรงแรมออร่า นะครับ อันนี้คือขอบคุณมากนะฮะที่คืออยากจะพูดแต่ณตรงนั้นบางครั้งไลฟ์สดไม่ได้อะไรไม่ได้โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย บางครั้งอยากจะไลฟ์สดให้เห็นสภาพให้เห็นความเป็นอยู่ของเขายังไงเขาลำบากยังไง ตอนนี้เรื่องสำคัญก็คือว่าเด็กเล็กๆไม่มีนมรับประทาน นมผงนะเด็ก3 เดือน5 เดือน6 เดือน แล้วก็จะมีพวกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรื่องยานะครับแล้วก็จะมี ผู้ป่วยนะครับแพมเพิร์ส กลางคืนยุงเยอะนะครับ อันเนี้ยแต่ตอนนี้เราไม่สามารถหาวัตถุดิบหรือหาอุปกรณ์พวกนี้ได้เลยในอำเภอหาดใหญ่เนี่ย นะครับ เพราะว่าทุกร้านเนี่ยปิดหมด ร้านขายยาก็ปิดเซเว่นก็ปิด ปิดหมดไม่มีใครเปิดเลยนะครับ เพราะน้ำมันท่วมเยอะ นะครับ ตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะ ช่วยเหลือก็ลอง เอาพวกเรื่องนมแพมเพิร์สนะครับ เมื่อวานนี้ที่ปั๊มปตท.มี ชุดชั้นในซาบีน่านะฮะ มาเปิดบูธใหญ่ ผมยังคิดว่าเขาเข้าไปถึงโอ้โห ผมจะไปให้กับน้องๆที่มัสยิดที่มีผู้หญิงอยู่เป็นร้อยคนน่ะ ชุดชั้นในกางเกงในอะไรที่มันแบบดูคือดีกว่าทิ้งจมน้ำผมบอกเดี๋ยว มาเพราะมันจะพังอยู่แล้วแป๊บเดียวไปช่วยขนนั่นขนนี่ของ
หันมาอีกที
ชั่วโมงจมหมดเลย
จมมาแล้ว
จมหมดเลยที่ไปหมดเลยเสียดายแบบโหนี่เอาก่อนมาให้น้องๆเนี่ยที่มัสยิดเนี่ยเขาใช้อ่ะ เพราะว่าของซาบีน่าก็โอเคนะผมว่าฮะ
ของสโมสร
เอาบริจาคเลย
เขาจะบริจาคเขาบอกจะขออยากบริจาคมันพิมพ์ตัวเลขไม่ได้เลยเนี่ย
รณรงค์
บริจาคพวกนมพวกอะไรใช่ไหม
พวกเงินพวกอะไรเงี้ยจะมาช่วยเหลือสตางค์
สตางค์เขาจะบริจาคให้เราไปซื้อ
มูลนิธิโลกกตัญญูเลยพี่
บริจาคต้องไปที่มูลนิธิเพราะว่าผมก็จะสั่งมูลนิธิเนี่ยให้เอาของพวกนี้นะฮะสั่งของมามูลนิธิเป็นคนดูแลนะครับเรื่องค่าน้ำมันค่าห้องค่าทุกสิ่งทุกอย่าง
มูลนิธิเลย นะครับ
นะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับทั้งหมดเลยที่เราทำงานทำอะไรกันมาแม้แต่ข้าวสารเนี่ย เดี๋ยว พูดถึงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำถุงยังชีพเนี่ยเข้าไปด้วยเพราะบางบ้านมีเตาแก๊สมีอะไรก็สามารถ
หุงหาอาหารได้
ทำปรุงสุกได้อะไรได้นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เมื่อวานเราไปให้แม่ซีไปแล้วนะเกือบ50กว่าถุงเมื่อวาน
บัญชีมูลนิธิโลกกตัญญู ใน Google มี
ทั้งหมดรวมๆรอบๆแม่ซีก็80ถุงนะครับแต่ของนั้น
บริจาคใน
น่าจะอยู่ได้ประมาณเป็นอาทิตย์เหมือนกัน
บัญชีมูลที่โลกตันยูครับ
และนี่อะไรครับ นี่
อันนี้เงินเมื่อวานนี้นะครับ
จะแทงหมดนี่เลยเหรอฮะ
ไม่ใช่
อยากพูด
ไปเห็นเรียง
มาแล้ว มาแล้ว
วันนี้คุณเอก
แล้วรถจะเอาตาละพัน
พันธ์เข้ามาเมื่อวานเขามาจากเสร็จงานจากกองถ่ายแล้วก็มาที่สนามบินก็มีคนใจดี นะครับบอกว่าขอบริจาคเงินเอามาช่วย 4,000 บาทผมก็เลยมันเปียกเมื่อกี้เปียกน้ำก็เลยมาคลี่ไว้ให้แห้ง ก็เดี๋ยวเราก็เอาเนี่ยเจออะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเราก็จะซื้อให้กับพี่น้องประชาชน
หาซื้อจากนอกเข้าไปพี่ไม่มีเลยตอนนี้เซเว่นเหมาโดนเหมาเทือบหมด
ใช่ครับ เพราะว่านั้น
ลำบากมากตอนนี้
ก็อยากจะ แนะนำนะครับนะตอนนี้ถ้าใครกำลังจะเข้ามาเนี่ยพวกนมของเด็กก็ดี แพมเพิร์สของผู้ใหญ่ก็ดีนะครับมันจะเป็นผ้าอนามัยของผู้หญิงก็ดีอะไร
ครับของใช้จำเป็น
จำเป็นมากตอนนี้หาซื้ออะไรไม่ได้เลยแล้วเขาก็โหเดือดร้อนกันมากนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ได้เลยครับ
ขอนิดนึงนะครับได้เอาซื้อเข้ามาดีกว่าแล้วก็ฝากทหารฝากอะไรก็ได้ถ้าเจอบอกว่าเจอมูลที่ของพี่บินอะไรก็ฝากมาเดี๋ยวผม พาเข้าไปเอาไปให้กับพวกเขานี่ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากจริงๆโอเค
นะครับอ่ะหลวงพ่อเสือหลวงพ่อเสือครับ
นี่ พี่
มาครับ
นี่มาจากไหนเนี่ยเมื่อวานนี้เอาเงินแม่ผม
มา
3,000
ครับ
เอาเงินมาให้ผม 3,000 เพื่อให้ซื้อของต่างๆ
ไม่ใช่ครับ ไม่ผมบริจาคซื้อของ พี่น้องผมจากกรุงเทพมาได้สามผมแล้วก็เกียงแล้วก็พี่น้องผมที่กรุงเทพฝากมา8,000
อือหือ
ฮะแล้วก็ช่วยบินและอันนี้ผมออก10,000ให้อีกฮะให้คุณบรรลิไปให้ลูกน้องหรือไปซื้อของที่
โอ้โหนี่ครับป๋า <laughs> มาจากกรุงเทพ
อืม
นะครับโอ้โหเนี่ยมามอบตรงนี้
เมื่อวานนั่งทานข้าวผมก็กลับมากันทานข้าวเพราะทางโรงแรมก็เลี้ยงข้าวเย็น เนี่ย ลุงเนี่ย ก็เอาเงินมาให้ 3,000 บอกให้ไปซื้อของเลี้ยงลูกน้องซื้ออะไรก็ได้ 3,000 ตอนนี้ยังไม่ซื้ออะไรเลยยังผมจะไปซื้ออะไรที่ไหนเลยเนี่ย
ครับ
ก็ยังเก็บไว้อยู่นี่ไม่ได้กระพันให้ 4,000 เมื่อจากสนามบินมาวันนี้ปักเนี่ย
ไม่
ลุงก็จะ
ไม่
ให้อีก 10,000
มือเนี่ย
ไม่ถูก
ครับ
อืม
เดี๋ยว หน้าตอนเนี้ย
พี่น้องผมที่กรุงเทพให้มา80,000นะฮะ
ให้มา80,000แล้วหายไปไหนตั้ง 70,000นะ
ช่วย ไม่ใช่อันนี้ผมต่างหาก
อ๋อ
ตอนแรกพี่น้องผม ส่งมา80,000ผมมาก็เขียนคนที่
ครับ
พี่ชายของพี่ชาย
บอกว่าไปช่วย พี่ชายฮะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เก้าใบนะ
9 ใบ
โอเค
ต่อหน้า
ขยันนับซะด้วย
คุณบินผมตื่นเต้น
เดี๋ยวไม่เป็นไร
พูดที่
โถคุยกันดีหายไปใบแล้ว
พี่บิน
แล้วพี่น้องก็มา80,000
หลวง
สาธุ อนุโมทนาบุญ
พ่อเสือหลวงพ่อเสือ
อายุวันโนสุขังพลัง
ครับผมครับผม
ก็ มันจะเป็นเดี๋ยวเราดูว่าถ้าเราสามารถที่จะแปลงเป็น ความจำเป็นของพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการทั้งหมดนะครับไม่เป็นไรแต่เฉพาะเงินอย่างเดียว ผมก็เอามาเตรียมไว้แล้วท่านประธานก็เตรียมนะครับที่จะเอามาให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่นี้อยู่แล้ว นะครับต้องมีการ อย่างเงี้ยถ้าเข้าใจกันนะฮะเราจะไม่มีการตำหนิกันเลยในการทำงานนะครับไม่ใช่ว่าหน่วยงานไหนไม่ได้ดูแลหรือว่าขอความช่วยเหลือแล้วไม่ทั่วถึงจริงๆแล้ว ถ้าทุกคนเห็นภาพนะฮะที่นักข่าวออกสื่อออกอะไรมาก็ดีแต่เข้าใจในการทำงานของพวกเราจะเข้าใจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ อาหารการกินเนี่ยผมรู้เป็นสิ่งที่เข้าใจถ้าเขาอยู่บ้านได้เขาไม่มีอะไรทานเนี่ยเขาก็จะรู้จะอยู่ทำไมอยู่แล้วก็อดอยู่แล้วเขารู้สึกว่าไม่รู้จะกินอะไร แต่ถ้าเขาอยู่บ้านได้แล้วมีอาหารให้เขาที่บ้านมีน้ำให้เขาดื่ม ผมเชื่อว่าเขาไม่อยากออกไปไหนหรอกนะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมขาดวัตถุดิบอะไรบ้างไหม
ก็ตอนนี้ยังมาได้เรื่อยๆค่ะยังมีค่ะถ้าเป็นไม่ได้ก็พวกเนื้อไก่อะเพราะว่าเราต้องทำให้มุสลิมเพราะส่วนใหญ่มุสลิม
พื้นที่ใช่พื้นที่เนี่ยมุสลิมประมาณ 60-70%
ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นเรื่องไก่ เรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยขอให้เป็นฮาลาลนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยนี่คือเจ้าของโรงแรมออดูมานี่ครับ
ใช่
อ๋อแล้วเอาละเอาละนะครับ
พี่เจ้าของโรงแรม ที่ดูแลเราอย่างดีมาก
เอาละ เอาละเอาละเอาละ
นะครับแล้วก็ทำอาหารเนี่ยไม่ได้อะไรนะทำอาหารเผื่อพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับบอกว่าทานได้เลยเพราะว่าเป็นฮาลาลทั้งหมด นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจดีมากน้ำใจกว้างขวางจริงๆ
ค่ะ ช่วยกันค่ะเพราะว่าต้องขอบคุณคุณบินด้วยที่มาช่วยทางภาคใต้เรา
ครับผมก็
ค่ะ ทางเราก็เป็นกองเสบียงให้กับทางคณะคุณบินแล้วก็ทางของทางผู้ว่าด้วยอะไรค่ะ
บริการหมดเลยแม้แต่ซักเสื้อผ้าผมใส่เนี่ย ทางโรงแรมซักให้ทุกอย่างหมดเลยตอนเช้าเอาข้าวไป200
ผมซักให้ครับ
300คุณบินเอาไปแจกนั่นโอ้โห คืออะไรหาที่อย่างนี้ไม่มีผมว่ายังไง
ช่วยกันนะช่วยกันนะ
ทุกอย่างถ้าเข้าที่แล้วนะครับมาพักที่ออร่าผมเชื่อบรรยากาศแม้แต่สระน้ำจะเป็นน้ำแร่น้ำแร่ทุกวันนี้น้ำเนี่ยต้องดูจากโลสระ
น้ำแร่ค่ะน้ำแร่
เอาไปให้พวกเราได้ทำงานเนี่ยได้อาบน้ำกัน เพราะน้ำไม่มีปัญหา
ค่ะน้ำมีปัญหาน้ำขาด
นะครับ แต่ต้องเอาน้ำแร่พวกเราแต่ในสระเนี่ยดูดขึ้นไปแล้วก็เอาไว้ให้พวกเราอาบกัน
เป็นแร่สังกะสีเหรอ
ขยันถามด้วย
อะไร
ลุงเสือลุงเสือ
น้ำแร่จริงๆลองอาบดูสิดูจะ
น้ำแร่จริงครับครับ
น้ำแร่ใช่
ดูผิวแล้วลื่นเลย
ใช่
ครับครับเป็น
เลย
เนี่ยหน้าผมขาวผ่องเลย
น้ำแร่ ดรจิวดรจิว โดนมือบัง
ค่ะ ค่ะนะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณขา
ครับมาคืนเมื่อคืน
เช่นเดียว ค่ะเหลืออะไรแจ้งได้นะคะพยายามจะช่วยื่ได้
นะครับเม อคืนมีกล้วยส้มไปขอบคุณเราด้วย
ฮะ
มีกล้วยกับส้มเลยมีป่ะในห้องมี
เมื่อคืนมีกล้วย
กล้วย
อะไรนะ
3 หน่วย ไอ้กล้วย2 แล้วก็ส้ม 3 โอ้โห
ของส้มสอง ไปกำลังใจพวกเรา
ได้กล้วยส้มเนี่ยเมื่อคืนนี้อิ่มหลับสบายเลย
อิ่ม เมื่อคืน
เพราะว่าปกติเนี่ยพักคนเดียวใช่ไหมฮะเราก็คิดว่าเออน่าจะพอแต่นี่เห็นรู้สึกว่าพักหลายคน
ครับ ครับนี่ครับ
ก็เลยนั่นไป
ถือว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมตอนกลางคืน
ครับ
พอเรากลับมาดึกดื่นบางทีหิวไม่มีอะไรก็ได้กล้วย
ใช่เพราะว่าบางทีเวลาทำงานจะลืมทานข้าวอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอออะไรที่ช่วยได้ก็
ใช่ครับ
นี่ครับขอบคุณมากครับนะนี่ครับ
มางั้นเราไปปฏิบัติหน้าที่กัน
หลุดแล้วนะครับหลวงพ่อเสือแป๊บนึงครับ
น่าจะได้ 300
นะ
หลวงพ่อเสือเป็นไงครับเดี๋ยววันนี้เราต้อง
กว่ากล่อง
เดี๋ยวเราไปให้ทีอาเขาดีกว่า
ต้องโทรไปบอกกองถ่ายว่าอาทิตย์หน้างดไปเลย หลวงพ่อมีภารกิจ
หลวงพ่อภารกิจไม่เป็นไรไม่เป็นไรกองถ่ายนะ
หลวงพ่อมีภารกิจเร่งด่วน
เร่งด่วนเร่งด่วนเมื่อ
ใช่เมื่อคืนได้
คืนลุยยาวเลยเมื่อคืนพี่ไทย
โอ้โหสาหัสสากรรจ์ถ้าน้ำมันไม่หมดก่อนนะยาวไม่รู้จะ
เนี่ยถ้าน้ำมันไม่หมดนะเผื่อสว่างนะครับน้ำมันไม่มีเราหาซื้อแล้วนะไม่มี
ใช่
นะครับหาซื้อแล้วไม่เข้าน้ำมันหมดน้ำมันหมด
ดีน้ำมันหมดน้ำมันหมดก็เลยจนปัญญาจริงๆแล้วคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์บอกว่าน้ำมันไม่มีแล้วให้รีบกลับเข้าฐานโดยด่วน
ครับเดี๋ยว ครับ
ก็เลยต้อง
เพราะมันมืดด้วยพี่แล้วมันสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเราติดต่อไม่ได้
ใช่ แล้วอย่าง น้ำขึ้นเร็วมากตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บ
ใช่
ครอบครัว
ที่เราตกพัก
ที่เมื่อคืนที่เราให้สัญญาไว้ว่าเราจะไปย้ายพวกเขา
ขอ
แล้วมีสุนัขหมาแมวเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ เมื่อคืนเราก็ช่วยมาโห10 กว่าตัวนะหมาเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันนะครับที่เดิมแต่ไม่รู้ว่าปัญหาเกิดคือรถ6
ได้ครับในครับ
ล้อจะฝ่าเข้าไปได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
จะเข้าไปได้ ต้องไปให้ได้ครับต้องไปให้ได้พี่ครับพี่ไทยสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับไปครับ
เนี่ย
ทีมงานของเราครับเดี๋ยวครับ นะครับทีมงานมูลที่โลกกตัญญูนะครับเนี่ยขอบคุณ ไปครับโดยเก็บว่า นะครับไปครับไปลุยต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับถ้าไลฟ์ได้ผมจะไลฟ์ถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็รอดูในคลิปแล้วกันนะครับในทางช่องนักข่าวนะครับขอบคุณโรงแรมออโรรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อเจ้าของโรงแรมใจดีนะครับชอบตรงไหนไหมชอบตรงมีขอบคุณด้วย ขอสแกนก่อนขอสแกนก่อนพี่ นี่ครับนี่นี่มายืนยิ้มไม่เฉยก็ได้ติมกิน
ไม่แล้วชอบด้วยนะถั่วดำ
โทษดำ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ